สวัสดีครับผมวันนี้รับอีกหนึ่งคันนะฮะนี่เห็นทะเบียนเต็มๆเลยนะครับ Ford 2.0 นะฮะ นี่คันนี้ ซ่อม เช็คระยะนะฮะ คันนี้หมดประกันศูนย์นะฮะ150,000 กิโลนะฮะออกมา ด้านนอกนะคือมาอู่นอกนะ มาอู่นอกนะครับผม ทำการซ่อมดูแลบำรุงรักษานะฮะ คันนี้โชคดีเหมือนกันที่มาก่อนนะโชคดีเหมือนกันที่มาก่อนนะครับคือ ชุดสายพานไทม์มิ่งหน้าเครื่องนะฮะ อันนี้ของใหม่นะยังกิ๊บๆอยู่เลยนะครับ ให้ดู สายพานของคันนี้นะครับ ร่องรอย สายพานเริ่มเปื่อยเห็นไหมครับว่ามัน ไม่เท่ากันเห็นไหม นี่มีการหลุดเปื่อยร่อนนะครับ โชคดีนะที่มาก่อนนะถ้าช้ากว่านี้ เครื่องยนต์อาจพังได้นะแต่ว่าหลายๆคลิปเราทำไปก็ไม่ค่อยพังนะสำหรับ เครื่องยนต์ 2.0 นะคันนี้เปลี่ยนแต่ชุดสายพานไทม์มิ่งพอนะ สายพานปั๊มยังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ 400,000 กิโลค่อยเปลี่ยนรอบ2นะครับ ตัวนี้ เราถอดออกมาปัดล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะ การเปลี่ยนสายพานไทม์มิ่งนะส่วนมากผมจะแนะนำให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยนะครับ แล้วก็น้ำยาหล่อเย็น พอเราเลือกมามัน หายหมด นะแต่ว่า เราก็จะถ่ายเก็บไว้ถ้า FC นะฮะเพิ่งเปลี่ยนมานะสำหรับน้ำยาหล่อเย็นก็จะถ่ายเก็บไว้แล้วถ่าย แล้วก็นำกลับมาเติมนะครับส่วนน้ำมันเครื่อง หลักๆเลยอยากให้เปลี่ยนนะครับเพราะเศษสายพานมันร่อนนะมันร่อนเข้าไปใน น้ำมันเครื่องแล้วน้ำร่วงลงไปตรงอ่างแล้วนะแต่นิดเดียวนะสำหรับคันนี้นะ ก็จะมีชุดลอกนะที่ต้องเปลี่ยนทุกครั้งเลยนะลอกดันสายพานตรงนี้นะแนะนำเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนของใหม่เบิกศูนย์เลยที่อู่ของเราใช้อะไรแท้ทั้งนั้นนะเบิกศูนย์ บริการนะตรงไหนอ่ะบอกเลย บอกได้ไหมศูนย์บริการเนี่ย <laughs> บอกได้นะครับเดี๋ยว ไปดูชิ้นส่วนอะไรเพิ่มเติมที่เราเปลี่ยนนะครับ คันนี้นะฮะเคย เข้าศูนย์บริการแก้เรื่องนะครับ น้ำมันรั่วซึมรอบเครื่องยนต์มาแล้วนะฮะ ตรงนี้คือฝาหน้านะเพิ่งไปเปลี่ยนมานะครับฝาหน้านะ ตรงนี้เพิ่งไปเปลี่ยนมานะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่ง คือปั๊มลม ด้านหลังเครื่องยนต์นะครับ ปั๊มลมด้านหลังเครื่องยนต์ อยู่ด้านหลังนะจริงๆทำก็ต้องรื้อเดี๋ยวเรารื้อ ตอนนี้มันมีโอลิงตรงปั๊มลมนะครับ ชอบรั่วเป็นปัญหารุ่นนี้ไปแก้มาแล้วแต่ยังรั่วอยู่นะเดี๋ยวเราจัดการให้นะฮะ สำหรับ 2.0 นะมาคุณมาถูกอู่แล้วคุณมาถูกอู่แล้วนะครับ เครื่องมือครบนะครับ อุปกรณ์ครบนะฮะอะไรครบ ฝาหน้าเบิกเปลี่ยนใหม่นะครับ ชุด อ้าวสายพานหน้าเครื่องนะครับ สายพานปั๊มน้ำนะครับ นี่กาวนะ กาว ใช้ ทาปิดฝาหน้านะครับ กาวเราวิเคราะห์แล้วนะกาวต้องใช้ยี่ห้อนี้ดีครับผมนะฮะดี ทาไปไม่เคยรั่วไม่เคยซึมเลยนะฮะ ผ่านนะคือเวลาซ่อมบำรุงนะฮะใน การที่เราเปิดเปลี่ยนฝาหน้าเนี่ยนะแนะนำ อย่างน้อยๆเลยทิ้งไว้ก่อนสัก3 ชั่วโมงนะถ้า6 ชั่วโมงยิ่งดีนะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ว่ากาวมันจะแห้งมันจะเซ็ตตัวนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับคันนี้ โชคดีที่มาก่อน ไม่งั้นเครื่องยนต์พังแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ นะของสายพานแบบมืออาชีพของไง <laughs> ดูเอา <laughs> เอ๊ะปกติเขาจะมีถ้วยกลมๆสีแดงคว่ำอยู่เนาะ แต่นี่เรามืออาชีพครับ ทำบ่อยนะฮะ ทำจนชินแล้วนะครับ แต่เพื่อนช่างนะแนะนำ ใช้เครื่องมือนะครับ โอ้เสียงอะไรวะ <laughs> ทีมงานเราของสายพานเข้าไปนะครับ ฝั่งแคมไอเสียนี่ต้องตึงนะฮะ ต้องตึงนะครับ เวลาใส่เข้าไป ใส่เสร็จของเสร็จนะเดี๋ยวเราจะให้ดู mark เครื่องยนต์กันนะครับ สำหรับเพื่อนช่างสำหรับ FC นะครับ เดี๋ยวทีมงานใส่ลอกดันแล้วครับเดี๋ยวให้มาดู mark กันครับผม mark เครื่องยนต์ 2.0 มาดูเพื่อนช่างนะ
นี่จำได้ไหมเอาลูกขึ้นสุดอะ
นี่
หายเลยบวงหมดอะ
ไม่ได้เขารอเอาอะไรป่ะ
ตัวนี้นะจะเป็นตัว mark เครื่องยนต์นะฝั่งแคมไอดีเสียนะ มันจะมีตัวล็อก mark อยู่นะครับ ตรงรูตรงนี้นะเห็นไหมครับ เสียบเข้าไปให้มันตรงนะฮะ แล้วก็ mark ปั๊มนะครับ mark ปั๊มเห็นไหม mark เครื่อง นะ อันเนี้ย ต้องทำงาน <laughs> ไม่ได้ห่วง ไม่ได้ห่วงนะแต่ต้องทำงานนะเพื่อนช่าง บางท่านนะอาจจะต่อว่ามานะแต่ว่าผมบอกเลย ตั้งตรงบางท่านสตาร์ทไม่ติดนะครับ <laughs> ต้องตรงๆจริงๆนะต้องมีเครื่องมือนะต้องมีเครื่องมือนะจำไว้นะครับต้องมีเครื่องมือล็อก ต้องมีเครื่องมือล็อก นะข้อเหวี่ยงนะครับ เขาทำมานะ ล็อกหา mark ให้ตรงแล้วล็อกนะครับ แล้วก็ ดู mark ด้านบนให้ตรงนะฮะชัดเจนนะฮะตรงนี้ นะครับ เอาเครื่องมือล็อกนะ อย่าพยายามหมุนแล้วตั้งเองนะครับชัดเจนนะสตาร์ทไม่ติดมาเป็นเรื่องนะครับ เครื่องเสร็จแล้วนะเดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่งคันนี้ปัญหาเยอะนะฮะ ปัญหาเยอะนะฮะยกสไลด์มานะครับ คันนี้ยกสไลด์มานะ วิ่งวิ่งไปเครื่องยนต์ดับเองนะครับเอามาเช็คเบื้องต้นนะเรา หัวฉีดตาย ทั้ง4ต้นเลยติดหมดนะครับ สาเหตุเกิดจากน้ำมันที่เขาเติมมานะครับเป็นปัญหา ยกถังลงมาล้างทำความสะอาดไล่กองให้เรียบร้อย นะครับเสร็จ วิ่งไป เอา เราลองอยู่ไม่เป็นไรนะครับลองอยู่ไม่เป็นไรพอเขาวิ่ง FC เราขับไปนู่นเลยจะไปชลบุรีนะครับ คันนี้ ไปตายอยู่กลางทางซะงั้นนะอ๋อเราบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวยกสไลด์กลับมานะครับ ยกสไลด์กลับมาเรามาดูแรงดันน้ำมันนะไม่ขึ้นนะครับบอกว่า แรงดันน้ำมัน ปั๊มสร้างไม่ได้นะฮะ ก็ เปิดออกมานะพวกเฮด ปั๊ม แล้วก็สปริงหักนะครับ ทุกตัวเลยมันมีเขาเรียกปั๊ม3โลนะตัวนี้ สปริงหักหมดเลยนะ เยอะจริงๆต้องเปลี่ยนเฮดตั้ง3ลูกนะฮะ ปั๊มถามว่าซ่อมได้ไหมมันซ่อมได้นะแต่ถ้าเพลา เนี่ยชาร์ปตรงนี้นะครับ มันเป็นรอยด้วยดิประเด็น โอ้หนักนะฮะนี่เห็นไหม มันเป็นรอยลึกเลยนะครับ ถามว่าซ่อมได้ไหมซ่อมได้นะแต่ต้องหาอะไรตัวนี้มาเปลี่ยนนะครับ แต่ผมกลัวไม่จบมันชาร์ปตรงนี้มันเป็นรอยขี้เหล็กเลยนะเอามือล้วงเข้าไป มองเห็นภาพไหมว่ามันมี ว่าแวบแวบอยู่เห็นไหมมันเป็นเศษมิเนียมมาติดตรง เนี่ย ไม่จบนะคันนี้ จบยากนะครับ สรุปนะผมแนะนำ เปลี่ยนปั๊มนะสำหรับ 2.2 นะเรื่องน้ำมันเชื้อเพลิงนะบอกไปหลายคันแล้วนะครับ ผมบอกไปหลายคันนะอย่าเอาน้ำมัน10ล้อหรือน้ำมันไบโอดีเซลนะมาเติมใน Ford Ranger หรือ Mazda BT 50 Pro นะฮะ ไม่ได้นะครับผม วิ่งวิ่งไปไฟโชว์นะ มันเกี่ยวมันอันนั้นเขาใช้น้ำมันพวกนี้เขาสร้างมาให้พวก10ล้อมันใช้นะครับ บ้านเรา ในทุนกินเรียบ <laughs> คนรับกรรมคือประชาชนนะครับ ฝากถึงร้านซ่อมนะอันนี้เขาเพิ่งไปซ่อมมานะ อันนี้เราลื้อให้ดูนะครับดูสปริงด้านใน อันนี้เขาชุบแข็งมาใช่ไหม
ใช่
เนี่ยสีมันจะไม่เป็นอย่างนี้นะมันจะไม่เงา มาดูของเทียมมาดูของเทียม ที่ใส่มาเป็นไงครับวิ่งไหมวิ่งไหม วิ่งวิ่งเลยนะครับ ชัดเจน นี่ทำจากอู่แห่งหนึ่งแถวไหนว่า ไม่อยากบอก <laughs> เอาเป็นไง
อันนี้ไม่เป็นอะไร สวย
สวยไหม
สวย
เยี่ยมนี่ลูกนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะครับ ชัดเจนนะกับงานของเรานะครับ เห็นทุกชิ้นส่วนเห็นทุกอนูนะครับ เหลือแต่กินอย่างเดียวถ้าอยากรู้ต้องมาที่อู่นะครับ มาดูนะทำไมเราถึงตัดสินใจเปลี่ยนนะครับ ภาพซ้ายคือ ของเดิมเขาเนาะ นี่ ดู ของใหม่ลูกใหม่ วิงวิงเลยครับผม นี่ลูกเก่าเขานะที่สร้างแรงดันไม่ได้แล้วก็เป็นรอยนะครับไม่กล้าใส่กลับเข้าไปแล้วลูกนี้ทิ้งอย่างเดียวครับ นี่ ถอดให้ดูแบบนี้เลยนะครับผม อู่ซ่อมรถนะไม่ใช่อู่ซ่อมปั๊ม
นี่ดู ชาร์ปไหม้หมดแล้วเนี่ย
นี่ อันนี้บอกเขาไปแล้วตรงนี้บอกไปแล้วไหม้หมดแล้ว โอเคนะครับ เนาะโดนมาเยอะเจ็บมาเยอะนะฮะสำหรับคันนี้ ไปทำปั๊มหมดมา 20,000 นะฮะ ตามด้วยน้ำมัน <laughs> น้ำมัน ตามด้วยน้ำมัน10 ล้อนะฮะ นี่เสียน้อยเสียยากนะครับเสียมากเสียง่ายนะอันนี้ ทั้งสองฝ่ายเลย FC ก็ยอมรับนะว่า เติมมันแบบ จาก10 ล้อมานะ ผมก็ไม่รู้เข้าใจเลยว่าเขาไปซื้อตรงไหนมานะน้ำมันมันไม่สะอาดนะครับ ก็ทำให้รถมันพังนะก็ นั่นแหละ ต้องยอมรับสภาพนะครับ พังมาแล้วมันก็มีค่าใช้จ่ายสูงนะครับผม ไปกันโต 2.0 Ford แล้ว ไม่ Raptor นี่อันนี้ Ford Ranger นะครับติดซ่อม Raptor บ่อย <laughs> จบเรียบร้อยนะคันนี้ ประกอบเข้าไปแล้วนะแก้รั่วด้านหลังมันอะไรรั่วนะ
ปั๊มสุญญากาศ
ปั๊มสูญญากาศมันเป็น O-ring ใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับเปลี่ยนให้ใหม่นะชัดเจนนะที่ไหลลงไป ตรงห้องเครื่อง ระหว่าง เกียร์กับเครื่องนะมันจะมี FC เคยโทรมาสอบถามอยู่นะครับอันเนี้ยผมบอกให้มาขึ้นหอยดูแล้วก็เช็คดูนะครับเป็นแบบนั้นเลยนะคันนี้เจอ O-ring ปั๊มสุญญากาศรั่วนะแล้วก็แกะอันนี้ต้องรื้อแผงจิ้งหรีดนะ
ใช่ใช่ใช่
รื้อแผงจิ้งหรีดด้านหน้าออก
อ๋อ
ทำ
อันนี้อีก
นะครับ
อันนี้ part นี่ด้วยนะ
มีเปลี่ยน part สองอันนี่เหรอหรือว่าอันเดียว
อันนี้อันเดียว
อันนี้อันเดียว
แก้
แก้ part
แก้ละอองน้ำมันย้อนกลับมาแมป
ว่าไง เวลา เวลาอากาศนะ มันมีกระเด็นนะน้ำมันที่มันกระเด็นออกมามันคือ มันจะเป็น ละอองเล็กๆนะอาจจะมาติดขัดอยู่ตรง แมปอากาศนะ อันเนี้ย
34ได้
แก้ให้ใหม่นะครับนะพอเข้าใจนะ <laughs> ก็คันนี้เสร็จเรียบร้อย กองเชื้อเพลิงเปลี่ยนไหม กองเชื้อเพลิงเปลี่ยน นะ โอเคคันนี้กำลังอัปเดตซอฟต์แวร์นะฮะหรือกล่อง PCM แล้วก็ TCM อยู่นะครับผม นี่ ด้านในกำลังทำนะครับ
นี่ไงมันทำงานอีกวันนึง
ทีมงานคุณภาพจากอู่แง้เจริญการช่างครับ ที่อื่นไม่จบเรารับจบนะฮะ เกียร์เครื่องยนต์นะครับ สำหรับ Ranger คันนี้นะฮะปั๊ม เชื้อเพลิงนะ ปั๊มเชื้อเพลิงปั๊มแรงดันปั๊ม common rail ปั๊ม common rail นะที่รื้อออกมานะครับ จัดการ นะ คันนี้เราประกอบเข้าไปแล้วนะฮะตัวใหม่นะที่เรารื้อให้ดูนะ เห็นไหมความ แตกต่างระหว่าง เสื้อ นะครับ กับชิ้นส่วนอะไรนะที่มันมีปัญหาแล้วก็หัวฉีดนะครับชุดนี้ ผมต้องนำกลับไปแก้ใหม่นะครับต้องนำไปแก้ใหม่หมายความว่า ต้องถอด ทั้งต้นเลยนะ รื้อมาใหม่ล้างความสะอาดนะเพราะอะไรรู้ไหม มันมีเศษของอลูมิเนียมนะเศษ ของโลหะที่มันหลุดเนี่ยออกไปตามรางนะตามทางเดินน้ำมันนะเข้ามาในหัวฉีดแล้วก็ทำให้หัวฉีดมันติดนะครับ นี้ต้องแก้ให้ใหม่เลยนะฮะสำหรับ Ford Ranger คันนี้นะจริงๆผมสงสาร FC นะทุกท่านเลยที่ นำรถมาซ่อมนะปัญหาก็เกิดจากนั่นแหละน้ำมัน ล้วนๆนะน้ำมันที่ไปเติมไปดูด เติมนะฮะ กรุณาเข้าปั๊มนะครับที่มันมีมาตรฐานหน่อยนะ หรือว่าปั๊มใหม่ๆที่เพิ่งเปิดนะครับ อันนี้แนะนำโดยตรงเลยนะ สังเกตด้วยนะปั๊มนั้นเคยน้ำท่วมหรือเปล่า <laughs> ปั๊มไหนโดนน้ำท่วมระวังอย่าเพิ่งไปเติมนะ ให้เขาเติมคันอื่นออกให้หมดก่อน <laughs> พูดแซวไปงั้นแหละนะเดี๋ยวกระทบกระเทือนกันอีกนะครับ เดี๋ยวโอเคนะคันนี้เดี๋ยวใส่ หัวฉีดเสร็จเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูเลยนะครับ นี่นะ 2.0 อัปเดต อะไรนะ TCM กับ
TCM
PCM เนาะ
ครับ
สองอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไม่มี TCM PCM แล้วถ้าเราอัปเดตไปแล้ว มันจะไม่เด้งขึ้นมาหน้านี้แล้วนะ
โอเคเรียบร้อย อัปเดตเสร็จนะแล้วก็ต้องสตาร์ทเครื่องนะครับแล้วก็ไปวิ่งนะทดสอบนะครับ เอาทดสอบ เฮ้ยติดชึมเลยนะครับ อัพไปอัพมาหลับก็มีนะครับผมอย่าไปล้อเล่นกับพี่เขา <laughs> ระวังให้ดีนะครับฟอร์ด อัพไปอัพมากล่องหลับนะงานเข้าเลยนะ ทำไมต้องมีค่าโปรแกรมรู้ไหมก็คือค่าความเสี่ยงนะครับ ถ้ามันเกิดปัญหามาเราก็ต้องแก้ไขนะอันนี้ถ้ารถสตาร์ทไม่ติดนี่คือเข้าเนื้อเต็มๆนะฮะ ชัดเจนนะฮะตรงนี้ คันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวให้ทีมงานออกไปวิ่งทดสอบก่อนนะเกียร์เปลี่ยน smooth ไหมนะครับ แล้วก็เช็ครอยรั่วนะฮะของ จุดที่เราทำไปอย่างเช่นฝาหน้าเปลี่ยนนะดูมีรอยซึมไหมนะด้านหลังแก้ไขให้ดูมีรอยซึมไหมนะน้ำยาหล่อเย็นนั้นเราใช้ของเดิมนะครับคือ คันนี้เพิ่งเปลี่ยนถ่ายมาก็ถ่ายเก็บไว้แล้วเติมเข้าไปถ้าขาดเดี๋ยวเติมเพิ่มให้นะครับผม เอากับคันนี้ ออกไปวิ่งทดสอบก่อนส่งครับผม ค่ำๆมืดๆนะฮะคันนี้ กว่าจะประกอบเราฉีดเข้าไปนะ เบื้องต้นก็ไล่น้ำมันก่อนนะครับ
ออน อ่ะ
เอาทดสอบ เอา3 รอบนะคันนี้นะ ทำหัวฉีด สาเหตุ นะเดินโดนมาหลายจุดเหลือเกินสำหรับคันนี้ น้ำมัน นะมาปั๊มนะครับ เอา ทดสอบ <laughs> โอ้ ขอน้ำหน่อยครับ ขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อย เอาคันนี้ สงสาร FC เลยฮะซ่อม โดนมาหลายที่นะฮะ กว่าจะจบได้ มากับเรานะมาทำหัวฉีดนะครับก็คือล้างถังนะฮะ รถติดแล้วนะออกไปวิ่งมันก็ไม่ดับนะแต่พอ FC จะเอากลับบ้านนะครับ นู่นไปตายบนทางด่วน เข็มติดนะฮะ ก็เกิดจากปั๊มพังนะเพราะว่ามันมีเศษพวก มีเนียมพวกคราบโลหะเนี่ยมันไปติดตามเข็มนะครับ ถ้าไม่ใช่ร้านหัวฉีดที่ว่าเราซ่อมเองนี่จุกนะฮะ เทไปตรง เทไป ไม่แต่เทแต่สูบหนึ่งนะครับ นิดเดียว พอแล้วพอแล้ว เบื้องต้นสตาร์ทขึ้นมานะบางทีหัวฉีดมันร้อนอยู่นะเอาน้ำ เข้าไประบายความร้อนก่อนนะครับ เสียงมันก็จะเงียบลงแต่เสียงแฟดแฟดแฟดเนี่ยมันจะเป็นเสียงของเครื่องยนต์นะครับ ไอ้สายพาน เสียงสายพาน <laughs> โดนน้ำ อันนี้จบแล้ว1,000,000%สงสาร FC เลยครับผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะ ผมบอกตรงเลย ค่าสไลด์ <laughs> เราจ่ายนะค่าสไลด์เราจ่ายเพราะว่าหนึ่งงานมันไปจากเราเพราะว่ามันเกิดปัญหานะค่าใช้จ่ายก็เลย กลับมาหาเรานะ แต่ตรงนี้นะผมก็พยายามทำให้ดีที่สุดก็คือ หาปั๊มเชียงกงนะมือสองนะครับสภาพสวยๆเปิดให้ดูเลยนะ ชัดเจนนะครับ เอา จบแล้วคันนี้ พร้อมส่งนะรอ FC มารับนะคันนี้เดี๋ยวโทรแจ้งว่าเสร็จเรียบร้อยนะส่วน 2.0 นี่ก็จบเรียบร้อยนะฮะ ทีมงานไปวิ่งมาแล้วนะฮะ นี่นะให้ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ หลังจากอัปเดตเสร็จโคตรเนียนหูเลย โคตรเนียนเลยนะครับ เนี่ย โอ้ยเสียงรถได้โค้กเข้ากล้อง ให้ฟัง เสียงเครื่องนะครับให้ฟังเสียงเครื่อง เมื่อกี้มีเสียงรบกวน เนียนกริบเลยนะฮะ นี่อัปเดต PCM นะครับอัปเดต tcm นะสองอย่าง อัปเดตเกียร์อัปเดตเครื่องเอาง่ายๆ <laughs> จบเลยนะ เนียนกริบเลยนะครับผม